Thank you. Thank you. เนี่ยฮะวันนี้บังเอิญเป็นวันเกิดผมนะครับ ก็มี ของขวัญเล็กๆ จาก上海航空ด้วยก็กลับมาพบกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เราพานั่งเครื่องบินกัน โดย flight ที่เราเดินทางเนี่ยก็จะเป็น flight จากสนามบินเซี่ยงไฮ้ผู่ตงนะครับ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพก็เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามกันครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังบอร์ดผู้โดยสารขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ออกจาก สนามบินผู่ตง เครื่องที่เรานั่งวันนี้ก็จะเป็น Boeing 737 ของสายการบินShanghai Airlines อันนี้ terminal ด้านหน้าของเรานี่คือ terminal 1สนามบินผู่ตงนะครับ นี่ฮะต้อนรับแขกใหม่ฮะนายดกฮะ
โอ้ย สวัสดีครับผม
นี่ฮะจริงก็อย่างที่หลายคนทราบเนาะก็คือรอบนี้เรามาด้วยกัน 3 คนนะครับ ส่วนน้องเพียวไปนั่งอยู่สุดขอบโลกอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็รอบนี้เราเดินทางด้วยกันประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะก็ตามภาษาจากเซี่ยงไฮ้มากรุงเทพน้องเพียวของเรา Say hi to the camera.
โต๊ะอันนี้ก็จะ
ทีนี้ ก่อนที่เครื่องจะขึ้นนะครับ
ไม่ใช่
ผมก็มันนึกขึ้นได้ว่า ผมจะรีวิวอะไรดี ทีนี้นี่ผมพาให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือหน้าต่างเนาะอย่างที่หลายคนที่ติดตามผมน่าจะทราบดีว่าผมชอบนั่งชอบตระกูลโบอิ้งรุ่นใหม่ๆเนาะพอสังเกตดูขนาดหน้าต่างหน้าต่างใหญ่มากแค่ดูเทียบกับมือผม นะฮะถ้านั่งยี่ห้ออื่นนี่ไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยอันเนี้ยผมกางมือให้เห็นกว้างๆเลย นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเครื่องวันนี้นะครับ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า 737 เป็นเครื่องเล็กด้วยแหละ
在飞机到达巡航高度前，机上洗手间将停止使用。感谢您一直以来对中国东方航空旗下上海航空的大力支持，祝您旅途愉快。
แม่น้ำที่เราเห็นด้านล่างนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแม่น้ำหวางผู่นะครับผมดูจากแนวที่มันพาดเข้าไปในโซนกลางเมือง ใช่แม่น้ำหวางผู่เพราะว่าเดอะบันอยู่ตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเดอะบันใกล้ๆนะฮะ เห็นเดอะบันไหมครับ เห็นเดอะบันเนี่ยถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นย่านลู่จาจุยที่ผมพาไปดูในคลิปก่อนหน้า เข้าใจว่าตอนนี้เครื่องของเราน่าจะบินข้ามมาถึงฝั่งปูซีแล้วนะครับเมื่อกี้เรามาจากฝั่งผู่ตง ปูซีก็จะเป็นย่านที่เจริญของเซี่ยงไฮ้มาตั้งแต่ยุค ที่ต่างชาติเข้ามาหาผลประโยชน์ในจีนนะครับ ก็ทำให้เกิดความเจริญในย่านปูซี แล้วก็นำมาสู่ทางรถไฟตรงหูซงด้วยซึ่งหูซงนี่เกิดโดยคนอังกฤษ ก็เลยทำให้เกิดเป็นโรงงานรถไฟต่างๆขึ้นมาโดยเฉพาะโรงงานที่ชิชูเยี่ยนนะครับซึ่งตอนแรกก็เป็นโรงซ่อมรถจักรที่เขตหูซง ทางรถไฟสายหูซงตรงนั้น ซึ่งก็อยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้นี่แหละจนตอนหลังเขาก็ได้ย้ายมาตั้ง โรงงาน ที่เมืองฉางโจวในที่สุด ทีนี้ผมพามาดูตัวอุปกรณ์กันบ้างนะอันนี้ก็เป็นตัวถาดนะก็ปกติแต่ตัวนี้ก็เป็นที่ใส่ของนะแล้วก็มี safety card นะเป็น737-800
และอันนี้ก็จะเป็น ที่เรียกว่า
นะครับ เราก็กางมาได้
ก็ตัวเบาะที่เราสามารถปรับได้นะ
นะก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงเข้ามาได้
ก็จะเป็น
นะประมาณนี้
เบาะ
แล้วก็ตรงนี้นี่ให้ดูก็จะเหมือนเครื่องบินลำ อื่นๆของสายการบินที่อยู่ในเครือของเจ้า China Eastern นะครับก็คือตรงนี้สามารถที่จะพับได้แล้วก็สามารถที่จะซุกแบบนี้ได้นะครับพักผ่อนได้ดีประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ
เราบริษัทที่มาให้บริการ
พนักงานก็เดินมาแจกหนังสือพิมพ์นะครับ
ก็จะเป็น จีนครับ
Thank you.
นี่ครับผมก็จะเป็นหนังสือพิมพ์จริง
สักครู่หนังสือพิมพ์ที่เขามาแจกนะครับก็เป็นของเจียฟางเดลี่นี่ลองสังเกตดีๆนี่มีผู้ชิงด้วย Thank you. Thank you เนี่ยฮะวันนี้บังเอิญเป็นวันเกิดผมนะครับก็มี ของขวัญเล็กๆจาก Shanghai 航空ด้วยครับ Thank you เนี่ยฮะ
และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณนัทครับ
วันเกิด
ของเพจเรียวแฟนครับผม
นะฮะ
ก็ Happy Birthday ครับผม
Happy Birthday ขอบคุณครับเพิ่มไม่ได้ Happy Birthday เนี่ยฮะ
ส่วนของสมน้ำหน้าคุณเอ้ยสมนาคุณของวันเกิดคือน่าจะเป็นเค้กชาเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่
ไอ้นี้ก็น่าจะเป็นน้ำ passion fruit juice นะ อันนี้
เนี่ยฮะตรงนี้ก็มีคำว่า生日快乐นะครับและเนี่ยก็ได้อันนี้มีเครื่องบินด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือน้ำผลไม้อ๋อมีตราแต่อันนี้เป็นตรา MU นะครับ ก็เป็นบริษัทแม่ของ FM นะมารีวิวรสชาติเค้กวันเกิดกัน คืออย่างที่หลายคนเห็นนะว่าเค้กเป็นสีเขียวก็เข้าใจว่าจะเป็นรสชาเขียวล้วนๆจริงไม่นะข้างในมีไส้เป็นผลไม้ด้วยเข้าใจว่าเป็นสตรอเบอรี่ก็เป็นรส ชาเขียวผสมสตรอเบอรี่ ประมาณนั้นฮะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะก็ ชาเขียวผสมสตรอเบอรี่ส่วนตัวผมชอบรสแบบนี้นะ ก็ตอนนี้เราก็กินเค้กที่เขาให้มาเสร็จแล้วนะครับเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยลืมไปแล้วนะว่าวันนี้วันเกิดตัวเองเมื่อกี้พนักงานมาทักก็รู้สึกตกใจนิดหน่อยก็มานั่งนึกดูใช่จริงๆวันนี้มันคือวันเกิดผมเนาะ ก็เลยคิดว่าก็เป็นความใส่ใจอย่างหนึ่งแหละเอาจริงๆก็เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าพนักงานสายการบินเนี่ยเขาก็จะมีให้ ของขวัญกับผู้โดยสารที่มีวันเกิดตรงกับวันนั้นๆเอาจริงๆวันนี้เริ่มตั้งแต่พนักงานนะอะไรนะตม.อะไรพวกนี้ก็ทักแล้วก็บอกสุขสันต์วันเกิดก็รู้สึกแบบ เขาใส่ใจในผู้โดยสารของเขาดีแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเปลี่ยนไฟ cabin แล้วเนาะจากเมื่อกี้ที่เป็นไฟฟ้าตอนนี้เป็นไฟโทนอุ่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้พนักงานเนี่ยครับกำลังจะ เสิร์ฟอาหาร นี่ก็คือมื้อเย็นนะครับตอนนี้เป็น เวลาที่จีนเนี่ยก็คือ 6:30 นโดยประมาณ ตอนนี้เขาก็เริ่มดิมแสงลงมาแล้วนะครับ ก็ ดูสบายตามากขึ้นเหมาะกับช่วงเวลาตอนกลางคืนเนาะ เรามองไปด้านล่างเนี่ยมันจะยังเห็นถนนอะไรอยู่ผมเข้าใจว่าตรงนี้ น่าจะเป็นเขตเมืองละมั้ง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปสักพักแล้วนะครับก็สังเกตว่าไฟ cabin เขายังใช้เป็นสีโทนอุ่นอยู่เนาะแต่ว่าด้านนอกเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ บินค่อนข้างต่ำนะเมื่อกี้ turbulence แรงพอสมควรเลย ถ้ามองไปด้านหน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจกล้องเห็นไหมนะ ข้างล่างยังเห็นอยู่ว่าเหมือนกับ มี เราบินผ่านเมืองอะไรสักอย่างอยู่นะเห็นมีไฟอยู่ประมาณหนึ่ง ตอนนี้เขาก็ดิมไฟลงมามืดเกือบสนิทแล้วนะครับ แล้วดูสภาพโต๊ะผมตอนนี้ พอเขาดิมแสงมาเสร็จนะครับ บรรยากาศที่ได้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นจากบรรยากาศรอบตัวผมเนี่ยแสงที่เห็น ประมาณนี้ ทีนี้ตรงที่พักแขนของเครื่องบินลำนี้นะครับ เขาก็จะมีตัวคล้ายๆกับเป็นวิทยุเนาะก็เสียบหูฟังที่สายการบินแจกได้ ก็มีหลายช่องเหมือนกันนะ มีทั้งเป็นหนังที่เขาใช้บนจอเนาะแล้วก็ฟังช่องอื่นเขาก็เป็นเพลงเป็นอะไรไป แต่ละช่องก็มีรายการแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับ ความดังต่าง ประมาณนี้ฮะ ทีนี้เรามาว่าด้วยเจ้าตัวหูฟังที่เมื่อกี้สายการบินแจกกันนะครับ ก็เป็นหูฟังแจ็คแบบนี้เนาะไว้สำหรับใช้ฟัง เพลงหรือฟังเสียงต่างๆ ที่เครื่องบินเขามีให้เนาะ ก็เนี่ยตัวหูก็เป็น in-ear แบบนี้ แต่ถ้าถามผมว่าเสียงดีไหม ก็บอกตรงๆว่าพอฟังได้ นะครับ ก็ พอฟังได้มีไว้ฟังก็ ถ้าสมมติว่าอยากฟังใช้ตัวนี้ฟังผมเชื่อว่าก็ช่วยให้คลายเบื่อคลายเหงาขณะเดินทางได้ประมาณหนึ่ง ตอนนี้เครื่องเขาก็เริ่มลดระดับลงมาแล้วนะครับก็ใกล้ถึงสุวรรณภูมิแล้วล่ะ แล้วก็มีการเปิดไฟที่เป็นตัวสีฟ้าเนาะทำให้คนรู้สึกตื่นตัวละ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกัน ตอนนี้เป็น เวลา สองทุ่มครึ่ง นิดๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยยังมีเรื่องราวมากมายอยากเล่าให้ฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทางแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน